สวัสดีค่ะ กำลังจะเรียนจบหรือกำลังจะหางานกันอยู่หรือเปล่า เคยสงสัยไหมว่าหลังจากที่เขาเรียนจบกันแล้วที่เขาไปทำงานกันเนี่ย เคยสงสัยไหมว่าเขาไปที่นี่กันได้ยังไง เขาไปทำงานต่างประเทศกันได้ยังไง ทำไมเขาถึงทำงานสไตล์นี้ และทำไมเขาถึงทำงานแบบนี้ แล้วเราจะไปทำงานแบบนี้ได้ยังไง ถ้ามีคำถามหรือมีแผนในใจที่เราอยากจะไปถึงอะวันนี้มีขั้นตอนในการที่จะหาคำตอบเหล่านั้น แล้วก็ไปถึงสิ่งที่ฝันมาให้ฟังกันค่ะ ข้อแรกเลยนะ การที่เราจะนั่งหาคำตอบได้ว่าเราจะไปที่ไหนต่อดี มันต้องเริ่มต้นจากการที่เรา brainstorm ก่อนเลยค่ะ ก็คือเข้าใจตัวเองตอบคำถามและรู้จักตัวเองให้ได้ว่าจริงๆเราต้องการอะไร เราชอบอะไร เราอยากทำอะไรต่อ จริงๆมันเหมือนเป็นเรื่องง่ายเนาะว่าแบบก็เรื่องของเรา แต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ยากที่สุดแล้ว เพราะบางทีมันมีอะไรที่เราสนใจหลายอย่างไปเลย หรือไม่เราก็อาจจะรู้สึกเท่าๆกันกับมันทุกอันอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็เลยต้องเริ่มใส่ใจแล้วก็ถามตัวเองให้ชัดขึ้นว่าอะไรนะที่เราอยากทำจริงๆ อะไรที่เราสนใจและเราอยากจะลองค่อยๆต่อยอดไปทำมัน จริงๆเป้าหมายหรือความต้องการในชีวิตเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันไปตลอดชีวิตนะ มันคือ moment เนี้ยค่ะ ลองถามตัวเองว่า moment นี้อีก 5 ปีข้างหน้าเราต้องการอะไร ดีกว่าที่ตอบว่า 5 ปี 10 ปี 20 ปีอีก 50 ปีฉันจะทำสิ่งนี้ พอมันเป็น mission ที่ดูยิ่งใหญ่มากซะจนแบบเหมือนจะต้องไปเปลี่ยนโลกอะบางทีมันเราไม่กล้าที่จะคิด ถ้ามันยากคิดง่ายๆค่ะว่าเราต้องการทำอะไรในอีก 5 ปีข้างหน้านี้ณวันนี้ถึง 5 ปีข้างหน้านี้ ง่ายๆแค่นี้ลองหาคำตอบให้ได้ก่อนตัวอย่างก็คืออย่างจอมเนี่ยสมัยตอนเรียน จอมก็คิดว่าโอเคจอมอยากทำงาน Public งาน Landscape ที่ไม่ได้ออกแบบแค่แบบสวนบ้านหรือรีสอร์ทจอมอยากทำงานเป็นสวนสาธารณะ park ใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆที่มีคนมาใช้เยอะๆทีนี้เนี่ย พอเราเนี่ยจอมก็เลยมีเป้าหมายว่าเฮ้ยเราอยากทำงานสไตล์นี้แหละนี่ก็คือเป็นการ brainstorming เนี่ยคือสิ่งที่จอมอยากทำขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่2ค่ะก็คือขั้นตอนในการรวบรวมข้อมูล collecting data ก็คือรู้แล้วว่าอยากทำอะไรทีนี้เนี่ยมันจะไปถึงได้ยังไงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะข้อมูลเนี่ยที่จะไปหามาได้ก็เช่นไปคุยกับรุ่นพี่เจอเพื่อนถามอาจารย์เปิดในอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ยิ่งสมัยนี้นะโหง่ายกว่าสมัยก่อนที่แบบจอมหางานเยอะเลยว่าแบบเปิดอินเทอร์เน็ต Google ก็เจอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสมัยก่อนเนี่ย Google ก็มีแต่มันไม่ได้มีข้อมูลเยอะเท่าวันนี้เพราะฉะนั้นโหวันนี้หาข้อมูลได้เพียบเลยว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร ถ้าเป็นในกรณีตัวอย่างจอมย้อนกลับมาจะได้เข้าใจง่ายๆ จอมก็ collecting data จากการที่คุยกับรุ่นพี่ที่เคยทำงานต่างประเทศมาก่อน หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยแหละค่ะแล้วจอมก็ดูว่า qualification ที่เขาต้องการคืออะไร แล้วเรามีไหมจอมก็จะเห็นว่าเฮ้ยอันนี้เรามี เฮ้ยอันนี้เราไม่มี เฮ้ยอันนี้เราพัฒนาได้อีก ทีนี้เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่เราจะต้องแก้ไขเติมเต็มเนาะ ข้อต่อไปก็คือ determination ก็คือความมุ่งมั่นการตัดสินใจค่ะ คือพอเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไร รู้แล้วว่าต้องทำยังไง ทีนี้มันเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันเยอะ มันยาก มันมีอันนู้นมีอันนี้มีอะไรเยอะแยะไปหมดแล้ว แล้วมันก็จะเริ่มรู้สึก discourage รู้สึกท้อว่าเฮ้ยจะได้ไหมอะไรเงี้ย ตัดเรื่องท้อไปเลย เราต้องมี determination ก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็เห็นเป้าหมายแล้ว เราก็พุ่งชนเข้าหามันอันที่เราแบบมีความสามารถมันก็เป็นเรื่องนึงค่ะ แต่บางที สิ่งที่ทำให้เราไปถึงได้จริงๆมันคือพลังใจอะค่ะสุดท้ายเนี่ยใจจะทำให้เราแบบมีแรงผ่านความยากลำบากไปได้ค่ะเพราะว่าพอเราเริ่มไปแล้วอ่ะมันจะเริ่มมีอุปสรรคปัญหาดราม่าอะไรเข้ามาเยอะแยะไปหมดถ้าเราไม่มีความมุ่งมั่นน่ะมันจะทำให้เราโลนลังเลไขว้เขวแล้วก็รู้สึกแบบท้อแล้วก็อ่อนล้าเพราะฉะนั้นต้องมุ่งมั่นค่ะตัดสินใจให้เวลาตัวเองตอบคำถามตัวเองแล้วคุยกับตัวเองว่าเอาใช่ป่ะโอเคนะไปข้อ 4 วางแผนค่ะเพื่อที่เราจะได้เดินทางไปหามันให้ถูกเพราะว่าบางทีเนี่ยเรารู้เราต้องทำอะไรเราตั้งใจแล้วแต่ทีเนี้ยเราจะทำอะไรก่อนหน้าหลังอ่ะ1 2 3 4เราก็ต้องวางว่าเราต้องเริ่มทำอันนี้ก่อนตอนไหนนะตามด้วยอันนี้แล้วทำอะไรต่อจริงๆมันคล้ายๆการวางแผนเดินทางอะค่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการวางแผนชีวิตว่าเฮ้ยเราจะไปอันนี้ต่อยังไงแล้วมันไม่ใช่แค่วางแผนเดียวแล้วไปยาวเลยบางทีใช่มันก็คือต้องมีแบบ plan A plan B อาจจะแบบไป plan A ก่อนเฮ้ยถ้ามันไม่ work อ่ะไปอันนี้หรือไปอันนี้อะไรเงี้ยค่ะคล้ายๆกันก็คือต้องเริ่มวางแผนมีทางเลือกให้ตัวเองด้วยต่อมาคือ action มีแผนแล้วต้องทำแล้วก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยไม่ใช่แค่วางแผนแล้วลุยเลยทำวันเดียวจบไม่ใช่นะต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะต้องทำเป็นระยะยาวมันเหมือนการวิ่งมาราธอนน่ะถ้าเราเอาพลังทั้งหมดอัดแค่วันเดียวแล้วจบแล้วหมดแรงอันนี้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องคอย keep going ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ทำเป็นระยะยาวค่ะอย่าหยุดต้องทำไปเรื่อยๆค่ะรักษาโมเมนตัมไว้ดีๆต่อมาคือเรื่องของการจัดการการ manage เนี่ยคือการ manage ทั้งเวลาแล้วก็อารมณ์เอาเรื่องเวลาก่อนเรื่องเวลาก็คือเราจะต้องรู้ว่าถ้าเราต้องทำอันเนี้ยเราจะต้องทำนานเท่าไหร่มีเวลาเท่าไหร่ในการทำเราจะได้ให้เวลาตัวเองถูกแล้วเราจะได้ทำทุกอย่างให้แบบตามกำหนดการแล้วมันทันอีเวนต์อย่างเช่นสมมติอย่างจอมต้องสมัครงานไปฝึกงานเงี้ยถ้าคนเขาต้องส่งภายในเดือนกุมภามันอาจจะดีกว่าถ้าเราส่งต้นกุมภาก็ได้ก่อนที่จะมีคนเห็น port เยอะๆแล้วเขาจะแบบว่าไปเลือกคนอื่นหมดเลยไม่เลือกเราอะไรเงี้ยก็รีบจอมอาจจะส่งไปก่อนเวลาที่คนอื่นส่งนิดนึงเพื่อที่ว่าอย่างน้อยเขาจะได้เห็น port เราก่อนเห็นว่าเฮ้ยเราตั้งใจนะเราส่งมาดังนั้นจอมก็จะมีไทม์ไลน์แล้วว่าเฮ้ยเราต้องทำ port ให้เสร็จต้นเดือนมกราเพื่อที่ว่ากลางเดือนมกราจะได้มีคอมเมนต์จากรุ่นพี่หรืออาจารย์แล้วเราจะได้แก้ทันแล้วสิ้นเดือนมกราจะได้ส่งไปเลยเขาจะได้เห็นตอนแบบต้นเดือนกุมภาอะไรเงี้ยก็ว่าไปต้อง manage timeline ดีๆว่าเราจะต้องทำอะไรให้เสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้ทำอะไรต่ออีกอย่างที่ต้อง manage ก็คือ manage เรื่องอารมณ์เพราะว่ามันก็ต้องมีความเครียดใช่ไหมโหใครจะไม่เครียดความคาดหวังความอยากได้มันก็ต้องเครียดเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหารอารมณ์ตัวเองด้วยว่าเราจะผ่านมันไปยังไงก็ต้องทำตัวเองให้โอเคแล้วก็ผ่านมันไปได้ก็ต้องเข้าใจตัวเองด้วยค่ะอย่าแบบเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงกับสถานการณ์มากข้อสุดท้ายก็คือ tracking ก็คือที่ทำมาทั้งหมดเลยเนี่ยมีเป้าแล้วเราก็ทำตามวางแผนทำจัดการเวลาพอทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราโอเคเราอาจจะทำไปตามนั้นเราก็ต้อง keep track ด้วยก็คือมองย้อนกลับไปด้วยว่าเราทำมา quality เป็นยังไงดีไหมมันพัฒนาได้อีกไหมแล้วมันมีอะไรที่เราขาดหรือเปล่ามันต่างจาก manage เนอะเพราะ manage มันเป็นแค่เรื่องของเวลาแต่ว่า tracking ก็คือมองทุกอย่างกลับเป็นภาพรวมแล้วก็ย้อนกลับไปว่าโอเคไหมใช่ไหม ยังใช่อยู่หรือเปล่า เราออกนอกทางหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีขั้นตอนประมาณเท่านี้ค่ะในการที่ช่วยให้เราวางแผนว่าเราจะทำยังไงต่อดี แล้วเราจะไปถึงมันได้ยังไง ลองไปวาดฝันหลังเรียนจบกันว่าเราจะทำยังไงกันต่อไป แต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเลยและไม่ใช่ว่าความฝันของเพื่อนมันจะเหมาะกับเรา มันอาจจะดูสวยงามยิ่งใหญ่แต่มันอาจจะไม่ใช่เราก็ได้ แต่ความฝันของเรามันอาจจะไม่ได้ดูสวยงามมากสำหรับใคร อาจจะมีคนหัวเราะเยาะเรา แต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เราเลือกแล้วเราคิดว่ามันใช่ และเราตั้งใจที่จะทำมัน เราก็จะไปหามันให้ได้ค่ะ ยังไงขอให้โชคดีค่ะ ไว้คุยกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอค่ะ ฝากติดตามต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก subscribe ที่ YouTube แล้วก็ subscribe ที่ dreamaction.co ด้วยค่ะ ไปเจอกันได้ที่ facebook.com/godreamaction แล้วก็ twitter.com/godreamaction เช่นกันค่ะ ถ้ามีคำถามข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างที่ YouTube หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook Page หรือจะส่งอีเมลมาหาจอมโดยตรงก็ได้ค่ะที่ jom@dreamaction.co ก็ถ้ามีอะไรที่แนะนำอยากให้จอมพูดถึงเดี๋ยวจอมจะจัดให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และยังไงติดตามกันต่อไปเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ